สวัสดีครับก็ผมต้องกาวคริปโตนะครับผมก็กลับมาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับผมก็คือว่าช่วงนี้คือวุ่นๆนิดนึงนะฮะก็เลยแบบมีหลายเรื่อง <laughs> แล้วก็เลยไม่ได้มาอัปเดตนะครับผมวันนี้ก็ว่างกันแล้วนะครับผมก็วันที่ 20 มิถุนายน 2567 กันนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมใครที่อยากสนับสนุนนะครับผมกาวคริปโต slash join ตรงนี้ได้เลยนะครับผมมา มีเรื่อง อยากจะพูดนิดนึงนะครับผมก็คือว่า ตอนนี้ถ้าถามว่ามีกิจกรรมอะไรในBingX นะครับผมก็ตอนนี้ก็คือมีทายผลบอลนะครับผมทายผลบอลนี่ก็เป็นยูโรคัพนั่นเองนะก็สามารถเข้าไปกดเข้าร่วมเข้าสนุกนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้สมัครนะผมก็ใต้ description ผมมีลิงก์ไว้ให้อยู่แล้วนะครับผมโอเคเรื่องที่2นะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมการเทรดนั่นเองนะผมกิจกรรมเทรดเนี่ยยอดนิยมเลยก็คือรับรางวัลพวกมีมพวกBTC อะไรพวกนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการเทรดนะถ้าเกิดว่ามีปริมาณในการเทรดฟิวเจอร์นะครับผมซื้อขายถึง 1,000 USDT นะครับผมก็จริงๆเนี่ยแค่ครบสะสม 1,000 USDT เนี่ยก็ได้บวก1แล้วนะครับผมก็คือเราสามารถ spin ได้บวก1นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ายิ่งครบ 10,000 50,000 100,000 300,000เนี่ยมันแป๊บเดียวเพราะว่าเวลาเทรดฟิวเจอร์เนี่ยมันมีการคูณด้วยถูกป่ะเราก็บวกทีละพันทีละพันทีละพันก็ได้นะผมก็คือถ้าเกิดว่า100 ดอลเราก็จะได้1,000อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นการเทรดฟิวเจอร์นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะใครที่อยากจะสมัครนะผมก็ใต้ description ได้เลยนะครับผมเอาละแล้วถ้าเกิดว่าเราเทรดในนี้นะครับผมถามว่ามีอะไรบ้างเด็ดๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเทรด BTC เทรดพวกคริปโตอะไรพวกนี้นะผมเบื่อแล้วมันลากเล่นลากเอาไม่เป็นไรนะครับผมเราก็ไปเทรดทองเทรดน้ำมันเทรด Forex ก็ได้นะครับผมแล้วแถมใช้ MT5 ก็ได้นะครับผมคือใครที่ถนัดMT5 เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อกับ MT5 ได้นั่นเองนะโอเค ตามนั้นต่อมานะครับผมเราก็มาดูเรื่องของเจ้าตัว Bitcoin กันบ้างนะครับผมคือนี่หลายครั้งนะครับผมที่ผมเนี่ยโพสต์ในกลุ่ม LINE นะครับผมซึ่งในกลุ่ม LINE เนี่ยผมเองก็ได้พูดคุยเรื่องของราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยเหมือนกันนะครับผมแล้วแถมมีคนให้สัญญาณด้วยอะไรด้วยเนาะก็ดีไปอย่างนะครับผมนี่สามารถเข้าร่วมกันในนี้ได้เลยนะครับผมก็สามารถสแกนได้เนาะโอเควันก่อนนะครับผมวาดรูปลงไปนะครับผมว่ามันจะเป็นท่าไหน ตอนนี้สถานการณ์โดยรวมของผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเส้นแบบนี้นั่นเองเอาไอ้ตัวพวกนี้ออกก่อนเนาะ เราก็จะเห็นนะครับผมว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นรูปทรงนี้แล้วนั่นเองนะผมถ้าเกิดดู time frame day เนี่ยเราก็จะเห็นรูปร่างแบบเค้าโครงแบบชัดๆเลยนะครับผมไอ้เส้น ที่ผมตั้งไว้อยู่เนี่ยนะครับผมก็คือว่าเป็นเส้นของFibonacci time นั่นเองนะครับผมซึ่งจะวัดระหว่าง swing low swing high กับ swing low นั่นเองนะครับผมอันนี้ low อันนี้ low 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 อยู่นี่ low อยู่นี่ นี่นะครับผมอ่ะโอเค ถ้าให้ดูแล้วนะครับผมก็จะมองว่าไอเนี่ยมันคือ swing high ถูกไหมอันนี้คือ swing low ถ้าเกิดว่า swing high swing low เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเข้ากรอบที่ 3 มันถึงจะ correction ว่าเอ้ยมันจะไปต่อนั่นเองนะครับผมจะเลือกทางแล้วนะครับผมนะก็จะประมาณสักวันที่ 22 22 ก็อีกประมาณ 2-3 วันเนี่ยก็น่าจะมีการลงมาปื๊ดแบบนี้นะผมถ้าให้ผมมองตอนนี้นะผม ตอนนี้มันเป็น bull flag สภาพนี้ก็คือถ้ามันไหลลงจริงๆนะผมเต็มที่ในวันที่ 11 สิงหาเนี่ยประมาณแถวๆวัน ช่วงสิงหาคมเนี่ยนะผมน่าจะมีการแบบมีการ take action อีกทีหนึ่งก็ได้นะผมถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถ ผ่านแนวต้านตรงนี้ได้นั่นเอง ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันผ่านแนวต้านได้นะผมในช่วงของ สักประมาณวันที่ 22 20ประมาณผมให้ประมาณสักสิ้นเดือนนี้เลยก็ได้นะครับผมก็จะประมาณนี้ปุ๊บโมเมนตัมมาลงที่ประมาณแถวๆ58มันเป็นการลงถ้าเกิดว่ามันลงตรงนี้แล้วกลับขึ้นไปทะลุช่วงประมาณ 70,000 อันนี้ก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับผมก็คือ Bitcoin นะเวลาเนี้ยมันก็ทำตัวแบบเอ้ยสร้างฐานอยู่นั่นเองนะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้นะผมมันขึ้นมาแบบนี้มันไม่มีฐานใช่ไหมพอมันจะขึ้นต่อขึ้นต่อมันขึ้นไม่ได้มันไม่มีฐานมันก็เลยต้องลงมาตรงนี้ลงมาที่ฐานตรงนี้นะครับผมซึ่งราคาตรงนี้ ก็กลายเป็นฐานใหม่นั่นเองเสร็จแล้วทีนี้ พอเมื่อขึ้นไปเสร็จปุ๊บใช่ไหม ขึ้นไปเสร็จปุ๊บแล้วมันหาจุดพักนั่นเองซึ่งตรงนี้ถามว่าพักไหมมันก็พักแต่ว่ามันพักแบบนิดเดียวใช่ป่ะมันไปแป๊บเดียวแล้วมันก็จะไปต่อปื๊ดขึ้นไปพอมาตรงนี้นะผมพักนานนิดนึงนะเอาว่าถ้าเกิดเต็มที่เลยเนี่ยปีหน้าผมว่าบูรันจริงๆ นะแต่ว่าตอนนี้มันยังมีการสะสมของอยู่นั่นเองนะผมน่าจะเป็นการสะสมช่วงสุดท้ายแล้วล่ะ ของเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็คือตอนนี้มันก่อรูปร่างราคาอยู่ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวอื่นของเอาคอยอะไรพวกนี้ก็ น่าจะยังไม่ขึ้นเนาะ <laughs> น่าจะแบบมีการพุ่งขึ้นมาแล้วก็ถูกตบลงกลับมาบ่อยๆนั่นเองนะอันนี้ช่วงนี้ก็จะเทรดสั้นก็จะน่าจะได้อยู่นะครับประมาณนี้เนาะเอาเป็นว่าตอนนี้ผมมองภาพรวม Bitcoin เนี่ยก็ประมาณนี้นะผมก็สามารถเข้ามาคุยในกลุ่ม LINE ได้นั่นเองเนาะทุกคนนี่สามารถเข้ามาแบบฟรีๆได้เลยนะครับผมไม่คิดตังค์นะสำหรับกลุ่ม LINE ตรงนี้นะครับผมก็จะมีคนหลากหลายมากมายอย่างมีคนให้สัญญาณก็มีนะมี คนวิเคราะห์ให้ก็มีคนตอบคำถามให้ก็มีโอ้โหผมชอบ community นี้มากเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าผมเป็นอะไรไปหรือว่าไม่อยู่นะครับผมก็สามารถ run ได้ด้วยตัวเองกันทุกคนเลยนะครับผมเพราะว่าทุกคนเนี่ยที่เข้ามาในกลุ่มเนี่ยได้ความรู้กันทุกคนนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมสวัสดีครับบ๊ายบายรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ